สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สี่สิบแปด ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน สิบหก ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน ยี่สิบแปด ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสคลำพูน Connect จำนวน สี่ ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน